แล้วผมไม่ได้เอารถไม่ดีมาเทนะลูกค้าผมจะเอารถที่มันแค่ติดมือเนี่ย เอาไม่ออกละ เนี่ยติดมือ เอาไม่ออก ทีนี้จะทำยังไงให้ติดมือลดราคาเนี่ยหลุดแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลุดมือได้ไหมมือผมจะหลุดได้ไหมนะครับจากการทำราคาแบบนี้พี่มาดูความสวยงามของเจ้ารถคันนี้ก่อนทีมงานแพนให้เห็นรอบคันครับพี่ครับรถผมเนี่ยทำให้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงแล้วนะ เก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะ พี่อู๊ด ปีสองพันเลย ขับไปเลย ขับไปเลย คันนี้ปีอะไร ปีสิบเอ็ดหรือสิบสอง โตโยต้าพีอู๊ดคันนี้นะครับพี่จุดจุดขายเขาเลยนะผมบอกให้ท้ายรถเขาโคตรน่ารักอ่ะน่ารักมากบางท่านบอกว่าพี่อู๊ดขับยากหรือเปล่ากระจกมันเป็นแนวระนาบขนาดนี้จะเก้าสิบองศาอยู่แล้ววิสัยทัศน์จะโอเคไหมพี่ครับกระจกหลังเขาไม่ได้ดูเฉพาะตรงนี้นะเขามีกระจกหลังตรงนี้ด้วย กระจกหลังสองตอน สวยมากแล้วเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูภายในภายในสวยกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ครับพี่ครับปีสองพันสิบเอ็ดจุดสองเดี๋ยวพี่มาดูรถที่อายุสิบสองปีนะพี่นะ พี่ดูรถอายุสิบสองปีนะครับพี่ ทีมงานของกุญแจหน่อยฮะ ปลดล็อกหน่อยครับทีมงานครับ พี่ดูรถอายุสิบสองปีครับพี่ครับ อย่างนี้จะหาว่าผมเอารถไม่ดีมาขายให้ลูกค้าได้ไหม แล้วผมบอกเลยนะแบตเตอรี่ไฮบริดทุกคันที่ผมขายผมการันตีให้ปีหนึ่ง ผมรับประกันให้ปีหนึ่งแบตเตอรี่ไฮบริด พี่ดูเลย แล้วผมบอกพี่แบบนี้ เบาะเนี่ยหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว รถสิบกว่าปีพี่หาสภาพเบาะแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ บางท่านไปดูบางที่อาจจะเป็นเบาะหนังแล้วไม่ใช่กำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะเนี่ย ช่างภาพเห็นไหม จะไม่ใช่กำมะหยี่เดิมๆอย่างนี้นะเนี่ย ไม่มีล้มเลยพี่ดูดิผมกดให้พี่ดูเลยเนี่ย เบาะไม่มีล้มเลยอ่ะใช้งานยังไงอ่ะสิบกว่าปีเนี่ย เนี่ยมีย่นตรงตรงแก้มนิดเดียวเองตรงนี้ไม่มีล้มเลยอ่ะ เนี่ย ไม่มีรอยปริ ได้เนี่ยไม่มีรอยปริไม่มีรอยขาดสิบปีพี่ครับ มันเป็นไปไม่ได้แล้วเราจะเปลี่ยนหนังเป็นกำมะหยี่ของศูนย์อย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้นะครับมันต้องเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เดิมมาจากศูนย์เท่านั้นคุณจะเห็นได้ story ของรถผ่านตัวเบาะได้เลยครับพี่ว่าการดูแลของเจ้าของเก่าดีแค่ไหนทีมงานของกุญแจหน่อยดีกว่าเปิดให้ลูกค้าดูตรงนี้นิดนึงนะครับไม่เป็นไรไลฟ์สดไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมีเวลา ผมจะสตาร์ทให้พี่ดู สตาร์ทแล้ว สตาร์ทแล้วลูกค้าครับ เปิดแอร์หน่อยฮะร้อนนะครับ ผมให้พี่ดูตรงนี้ ดีไซน์เขานะครับ สิ่งที่ผมตื่นตาตื่นใจนะวันที่ตอนเขาออกมาใหม่ๆอ่ะคอนโซลเขาอะ ยังกับรถอวกาศ ยังกับรถอวกาศแล้วเกียร์พี่เห็นไหมเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับดันเข้าเกียร์ D เกียร์ D โชว์แล้วฮะตอนนี้เป็นขยับไปที่เกียร์ D เดินหน้าแล้วครับ เห็นไหมฮะ แต่เกียร์ผมกลับมาที่เดิม ถ้าเกิดผมอยากกลับไปจอดรถนะครับทำยังไง ดันยังไง N ก็ดันขวาอย่างนี้ค้างไว้ กลับมา N แล้ว กลับมา N แล้วถ้าเกิดอยากเข้าเกียร์ P ไม่มีเกียร์ P ตรงนี้ในคอนโซลนี้แต่ว่ามันมีปุ่มนะครับเกียร์ P ใช้กดปุ่ม จบเลย จบเลย ทำไมตะกี้ได้เสียงเตือนตีตอนผมเข้าเกียร์ D ผมเปิดประตูไว้อยู่ครับพี่ รถจะร้องถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ขับขี่โดยที่ไม่ปิดประตูนะครับแล้วพี่ดูหน้าจอดิ โคตรเท่อะ แล้วเนี่ยผมกดกดเอาแค่มือวางนะแค่มือวางไปไม่ได้กดนะมันเป็น touch screen โชว์ขึ้นมาเป็นภาพสามมิติตรงหน้าจอเลย แล้วมันสามารถดูได้เลยนะพี่นะว่าพี่ขับรถมาแล้วกี่กิโล ใช้น้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับ ในร้อยกิโลเนี่ยในร้อยกิโลที่ผ่านมาเนี่ยใช้น้ำมันไปกี่ลิตรเนี่ยมันสามารถตรวจดูได้หมดเลยอะนะครับเนี่ยตอนนี้เราใช้พลังงานอันไหนอยู่นะครับตอนนี้ก็ใช้พลังงานเครื่องยนต์อยู่เครื่องยนต์ปั่นพลังงานไปที่มอเตอร์มอเตอร์ปั่นพลังงานไปชาร์จที่แบตเตอรี่มีลูกศรวิ่งตลอดเลย นี่คือรถเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วพี่พี่ดูเทคโนโลยีเขาดีน่าสนใจไหม แล้วสภาพผมบอกเลยการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเดี๋ยวคันนี้ผมจะลดราคาเอาให้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ ป้ายแดงล้านสอง คันนี้ป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนบาทขออนุญาตดับเครื่องครับ ป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนบาทพี่อุ้ยตัวนี้สภาพยังคงเหมือนป้ายแดงอยู่เลยนะทีมงานเดี๋ยวเตรียมขยับนะครับเดี๋ยวผม ดันรถคันนั้นขึ้นมาเลยฮะ คันนี้ป้ายแดงล้านสอง ผมตัดออกไปล้านหนึ่ง ราคาเท่าไหร่คันนี้อยู่สามแสนห้า สามแสนหก สามแสนปลาย พี่ครับถ้าใครเอา ตอนนี้ผมต้องการทำราคาให้เขาจากผมไปให้ได้ ไม่อยากให้เขาอยู่กับผมนานขนาดนี้และสภาพโคตรสวยเลยพี่จะมองผ่านมองเมินได้หรอถ้าวันนี้พี่ต้องซื้ออยู่แล้วพี่อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านเลยไปเพราะว่าคันนี้มันจะต้องไปจอดอยู่ที่หน้าบ้านของพี่ ผมคงผมคิดว่าพี่ไม่อยากเอารถของตัวเองมาจอดไว้ที่อื่นนานๆหรอกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดพี่อยากเอารถของพี่กลับบ้านพี่ช่วยรีบโทรหาผมศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดหรือทักบ้านเขียวมา แอท ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งหกแปด คันนี้เอาราคานี้ไป สองแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมลดเพิ่มอีกสามหมื่น ชิบหายแล้วกูพูดเพลินไปหน่อย สองหมื่น สองหมื่น โอ้ยสามหมื่นสองหกเก้าเอ้า ขาย สองแสนหกหมื่นเก้าบาท โคตรถูกเลยอ่ะ พี่อู๊ดสองหกเก้า ผ่อนเดือนละห้าพันกว่าบาทตลอดสัญญา ฟรีดาวคุณขับไฮบริดซุปเปอร์คาร์ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ขาดทุนไหมเนี่ย บอกกับลูกค้าไม่ดูทุนก็อย่าไปสนใจทุนครับไปเลยฮะขายลูกค้าใครสนใจทักบ้านเขียวเลยทีมงานรอตอบลูกค้าด้วยนะตอนนี้ถ้าเกิดมีลูกค้าท่านใดสนใจพี่ทักมาเลยสวยๆสุดๆ